พวกเราทีมกู้ชีพฟันน้ำนมมาแล้วค่ะ วันนี้กู้ชีพฟันน้ำนมจะพาเพื่อนๆ มาเรียนรู้วิธีช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน และการใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจอัตโนมัติกัน หรือที่เรียกว่าการทำ CPR และ AED ณ สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง น้องพอใจน้องพอเพียงและน้องเนเปียกำลังเดินเล่นกันอย่างสนุกสนาน ขณะนั้นเองได้เห็นว่ามีคนนอนหมดสติอยู่ที่พื้น มีคนหมดสติ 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 ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปช่วยเหลือคนหมดสติ ให้เพื่อนๆประเมินสถานที่เกิดเหตุก่อนนะ มองดูโดยรอบว่าปลอดภัยหรือไม่ ถ้าสถานที่เกิดเหตุปลอดภัย เพื่อนๆถึงเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้ ให้เพื่อนๆปลุกเรียกผู้ป่วย โดยใช้มือทั้งสองข้างตบไปที่บริเวณไหล่ของผู้ป่วยทั้งสองข้าง แรงๆ พร้อมกับเรียกว่า คุณคุณคุณ เรียกทั้งหมด3ครั้งเลยนะ เพื่อนๆมาทำพร้อมกัน คุณคุณคุณ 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 ถ้าเพื่อนๆปลุกเรียกแล้วไม่มีการตอบสนอง หรือผู้ป่วยไม่ตื่นให้เพื่อนๆรีบตะโกนขอความช่วยเหลือทันที ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติ มีคนหมดสติ ช่วยโทร 1669 และนำเครื่อง AED มาด้วยนะคะ กดโทรสายด่วนการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ช่วยด้วยค่ะมีคนหมดสติไม่รู้สึกตัวค่ะ ตอนนี้อยู่ที่สวนสาธารณะในโรงพยาบาลค่ะ เป็นผู้ชายอายุประมาณ 60 ปีค่ะ ตอนนี้เพื่อนหนูกำลังทำ CPR และกำลังวิ่งไปเอาเครื่อง AED มาค่ะ รีบมาช่วยด่วนเลยนะคะ น้องพอเพียงก็รีบวิ่งไปหยิบเครื่อง AED ที่อยู่ใกล้ทันที น้องพอใจก็รีบกดหน้าอกทำ CPR ทันที โดยใช้มือทั้งสองข้างประสานเข้าด้วยกัน และวางมือลงบนกึ่งกลางหน้าอกของผู้ป่วย ให้เพื่อนๆกดหน้าอกให้ลึกและปล่อยคืนตัวให้สุด โดยเพื่อนๆต้องกดหน้าอก 100 ถึง 120 ครั้งหรือ 2 นาที ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนมาเปลี่ยนสลับกดหน้าอกนะคะ น้องพอเพียงก็ได้เอาเครื่อง AED มาแปะที่หน้าอกของผู้ป่วย จากนั้นให้เพื่อนๆถอยออก และฟังคำสั่งจากเครื่อง AED เครื่องจะสั่งการว่า ถอยห่างห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย กำลังทำการวิเคราะห์ข้อมูล แนะนำให้ทำการช็อค ถ้าเครื่องสั่งการว่ากดปุ่มช็อค ให้เพื่อนๆถอยห่างออกแล้วพูดว่า คุณถอย ฉันถอย ทุกคนถอย มองดูโดยรอบว่าไม่มีใครสัมผัสตัวผู้ป่วย ให้เพื่อนๆกดที่ปุ่มไฟกระพริบทันที เมื่อเพื่อนๆกดปุ่มช็อคแล้ว ให้รีบกดหน้าอกต่อทันที ทำแบบนี้จนกว่าจะครบ 2 นาทีแล้วประเมินซ้ำ หรือมีหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเข้ามาช่วยเหลือ การช่วยเหลือผู้ป่วยหมดสติง่ายไหมคะเพื่อนๆ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถช่วยชีวิตคนอื่นได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆพบเจอเหตุฉุกเฉิน ให้โทรสายด่วนการแพทย์ฉุกเฉิน 1669 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ เน้นย้ำเลยนะเพื่อนๆ เบอร์ฉุกเฉินโทรฟรีอย่าโทรเล่น เพราะมีคนที่เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยแพทย์อยู่
ครับ สวัสดีค่ะหนูพอใจค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อดิเปียค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพลอยใจค่ะ